สวัสดีทุกๆท่านนะครับ เรามาฟังเพลงกล่อมนอนกัน大家晚安我们睡觉之前先听歌神父唱歌祝福大家睡得好梦好吗สวัสดีครับมารีวอเตอร์ลิลี่ ชื่อเป็นคนไทยใช่ไหมครับหรือคนไต้หวันสวัสดีครับต้าลูโปไอโอมาสเตอร์สวัสดีครับ มาฟังเพลงกล่อมนอนด้วยกันนะจะได้นอนหลับฝันดี พ่อจะร้องเพลงไทยเพลงเพลงจีนเพลง วันนี้เราเริ่มจากเพลงจีนก่อนแล้วกันนะครับ เพลงนี้มีความหมายว่า คำอวยพรจากพระเจ้า ภาษาจีนพูดว่าช่าง主的祝福ทุกคนจะได้นอนหลับฝันดีด้วยกันขอบคุณสำหรับหัวใจและไลค์นะครับพี่เพชรสวัสดีครับ เพลงนี้ความหมายคำอวยพรของพระเจ้า โอเค ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับภาษาจีนหวานอาโดเรทีเมสวัสดีครับ เบนจามินปุ๊กสวัสดีครับ愿上主祝福你保护你愿上主的慈眼光照你仁慈使你愿上主转面垂顾你赐你平安ใครแปลได้ช่วยแปลให้หน่อยเชียวจื้อเฮาหลินสวัสดีครับวันวันนี้หลินมาทานแล้ว愿上主祝福你保护你愿上主的慈眼光照你仁慈使你愿上主转面垂顾你赐你平安มาได้ต้นสวัสดีครับ ความหมายของเพลงนี้นะคำอวยพรของพระเจ้า บอกว่าขอองค์พระเจ้าอวยพรท่านคุ้มครองท่าน ขอพระองค์ประทานพละกำลัง ปกป้องตัวท่านขอพระองค์ ผินพระพักตร์มายังท่านประทานสันติสุขให้กับท่าน พี่พัชสวัสดีครับโซโล่ เราเปลี่ยนจังหวะเร็วนิดนึงสวัสดีการนกการนกลากสวัสดีครับตะคุบมากใช่ไหมหรือ โอเคเปลี่ยนจังหวะเร็วกันนิดนึง愿上主祝福你保护你愿上主的赐眼光照你认识是你愿上主转面垂顾你赐你平安 โซโล่ สวัสดีพี่พัฒถามสบายดีนะสบายดีครับพี่ ซินเจ้ามีเพื่อนจากเวียดนามด้วยใช่ไหม <laughs> โอเคเรามาฟังเพลงก่อนนอนเพลงไทยเพลงหนึ่งเพลงจีนเพลงหนึ่งเมื่อกี้เพลงที่เพิ่งจบไปเป็นเพลงภาษาจีนนะครับชื่อว่าบทเพลงคำอวยพรของพระเจ้าโอเคขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องได้นอนหลับฝันดีในค่ำคืนนี้เรามาฟังโอเคเฉียวจื้อถามว่าชื่อ什么意思什么歌是愿呃上主的祝福คำอวยพรของพระเจ้าเฉียวจื้อ会不会唱这首歌เรมัสเลมัส你好 shout out <laughs> โอเคสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังบทเพลงกล่อมกล่อมนอนด้วยกันนะครับมีใครอยากฟังเพลงอะไรเขียนในคอมเมนต์เดี๋ยวครั้งต่อไปพ่อจะมาเตรียมไว้ให้นะครับโอเคซิลิพรโอ้น้องป๊อกมาแล้วน้องป๊อก <laughs> โอเคบทเพลงต่อไปเป็นเพลงภาษาไทยบ้างเพลงนี้ เกี่ยวกับ บทเพลงพรมน้ำเสก เป็นเพลงของคุณพ่อเดียได้แต่งเอาไว้นะครับหน้าปากกาลาซาลัสอ๋อได้อ๋อเราซื้อเออ ก็ได้หลินเราซื้อหลิน ซือชวนเราซือชวนหลินเราซื้อหวานอันโอเค เพื่อนต้นบอกว่าเพลงพรุ่งนี้หน่อยโอเคเพลงพรุ่งนี้ต้องร้องพรุ่งนี้สิอ๋อ <laughs> เดี๋ยวครั้งต่อไปจะเตรียมมาให้เพื่อนต้นโอเค โอ้ บัวน้อยน้อยตึงเวทหมูจุด น้อยตึงเวทหมูจุดสินเจ้าแขวคำอำเกิง มิก้าเฉินสวัสดีค่ะอ๋อ你好มิก้าเฉิน晚安小智说我应该会吧โอเคนะทิ้งทิ้งขั้นไปโยงคุณลุงประโยงสวัสดีนะครับโอเคเรามาฟังเพลงไทยด้วยกันเพลงนี้我们听泰文歌这首歌很好听คุ้นๆไหมครับเพลงนี้ พระเจ้าข้า โปรดผมข้าเจ้าด้วยนะ โอ้เพื่อนเซฟมาแล้วสวัสดีครับเพื่อนเซฟ <laughs> วาวาพิทักษ์สวัสดีครับแล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึง เมื่อคราลับสิ้นล่างนั้น พลันชีวา หันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคง ดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพระเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเอ่ย พระเจ้าข้า โปรดผมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวา หันมาพึ่งบารมีโซโล่ 好温柔，谢谢老师。 <laughs> อีกรอบ พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์เชียเชียคิดถึง สวัสดีครับครูปิงปิง เมื่อข้ารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์โปรดชำระข้าพระเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเอ่ย อ๋อคุณเหมียวสวัสดีครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในค่ำคืนนี้นะครับ เรากำลังร้องเพลงไทยจบไปแล้ว แล้วก็เพลงจีนก็ร้องไปแล้ว โอเค คุณเหมียวเกียรติบอกว่าช่วงนี้ไม่ได้เข้าเรียนเลยไม่เป็นไร ไปดูย้อนหลังได้นะครับเพราะไม่ได้ลบคลิป老师高丽地林老师说为什么歌词里面一直有老师哦真的吗 <laughs> อะคูสติกก็มาใช่ โอเคครูปิงปิงบอกขอโน้ตได้เลย เดี๋ยวพ่อจะอัพโน้ตขึ้นไปให้นะครับเดี๋ยวแชร์เสร็จผู้ห้วยฟังเกอผูนะครับ โอเค มีเพื่อนจากเวียดนามซินเจ้าสวัสดีครับป้าป้า โอเค งั้นสำหรับวันนี้อาทิตย์นี้เราพระวาจาของพระเจ้าได้พูดถึงว่า เราลูกศิษย์ ได้ออกไปประกาศข่าวดีใช่ไหมครับ แล้วก็กลับมามีเรื่องที่อยากจะแบ่งปันให้กับพระเยซู แต่พระเยซูก็ไม่ได้สนใจในเรื่องพวกนั้น แต่ว่าให้ลูกศิษย์ได้กลับมาแล้วก็พักอยู่กับพระองค์ก่อนนะครับ มาเติมแรง เพราะฉะนั้นช่วงนี้เหมือนกันพวกเราทุกๆคนที่กำลังตรากตรำทำงานหนัก หรือว่ากำลังประสบกับสิ่งต่างๆโรคระบาดก็ดี หรือว่าปัญหาต่างๆในชีวิตเนี่ย เราได้ฝากทุกอย่างไว้กับพระเจ้ากลับมาหาพระเจ้า เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปวัด แต่ยังไงก็ เราสามารถที่จะสวดอยู่ที่บ้าน ดูมิสซาออนไลน์นะครับ แล้วก็ ผ่านทางหลายๆช่องทางที่จะประสานติดต่อกับพระเจ้า เราใช้โอกาสนี้นะครับ ไม่ทิ้งพระเจ้ากลับมาหาพระเจ้า โอเคสำหรับมีคุณครูปิงปิงบอกว่าขอเพลงผู้หญิงในพระเจ้าได้ เดี๋ยวครั้งต่อๆไปพอจะเตรียมมา老师说我知道泰文但是很很像老师อ๋อ <laughs> แล้วก็มีเชียวจื้ออ๋อ ว่าว่าคุณปิ๊งปิ๊งโอเค โอเคนะวันนี้พอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ครบสองเพลงละ แล้วก็ไว้เจอกันเสาร์หน้านะครับ大家晚安祝大家睡好梦หลับฝันดีทุกๆท่านนะครับ พระเจ้าอวยพรนะครับ God bless you.